ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงกำหนดการเกี่ยวกับการปิดอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ทุกคนหรือว่าการปิดอัปเดตครั้งใหญ่เปลี่ยนภาคเป็น 2024 นะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่ามีกำหนดยังไงกันบ้างนะครับก็ทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ ครบ 100,000 Subscribe บน YouTube กิจกรรมแจก ID ตามไปที่นี่เลย ร้านขาย ID eFootball อีสานบ้าเปสรับซื้อและขาย ID ราคาถูก มีตั้งแต่หลักสิบไปจนหลักพันที่สำคัญผ่อนได้ทุกราคาเลยนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมแจก ID ทุกๆ 4 วันนะทุกคนใครสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ ร้านขาย ID อีสานบ้าเปสอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ทำการพูดถึงกำหนดการเกี่ยวกับการปิดอัปเดตเวอร์ชันของ 2024 ทุกคนหรือว่าการปิดอัปเดตครั้งใหญ่นะครับก็เริ่มที่กำหนดการของวันที่กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าจะมีการเริ่มปิดตั้งแต่วันที่ 4 กันยายนทุกคนหรือว่าวันจันทร์ที่ 4 กันยายนนะครับ ปิดยาวถึง 4 วันเลยด้วยกันนะทุกคนบอกเลยว่าเป็น 4 วันที่คาดว่าน่าจะรอคอยกันนานมากๆนะครับก็คือปิดตั้งแต่วันจันทร์ที่ 4 นะครับจะเปิดอีกทีช่วงวันพฤหัสที่ 7 นั่นเองนะครับทุกคน ก็ระหว่างนี้นะครับ 4 วันที่เหลือนะครับ มีใครทำอะไรกันบ้าง หรือว่าเล่นเกมไหนเพื่อแก้ขัดกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับการรอคอยของการปิดอัปเดตครั้งใหญ่ถึง 4 วันเลยด้วยกันนะครับ ก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะปิดตั้งแต่วันจันทร์ที่4นะทุกคนจนถึงวันพฤหัสที่ 7 เดือนกันยายนนี้นั่นเองนะครับก็รอคอยกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งใหญ่เวอร์ชันของ 2024 นะครับ และก็ในระหว่างนั้นนะครับเราสามารถเข้าเล่นได้เพื่อนก็คือเป็นการเล่นกับบอทนั่นเองนะครับผมก็คือโหมดของ Trial Match นั่นเองนะครับวันนี้ก็คือสามารถเล่นได้ปกติอยู่แล้วนะครับเมื่อเกมมีการปิดอัปเดตอะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นกับบอทหรือว่าการเข้าเล่นเกมระหว่างการปิดอัปเดตนะครับ และในส่วนของพื้นที่โทรศัพท์มือถือนะครับก็ได้มีการระบุมานะครับว่า Free Space ทุกคน for update นะครับมีการประกาศมาก็คือมีการใช้พื้นที่นะทุกคน 2.4 กิกนั่นเองนะครับก็มีใครเตรียมพื้นที่ไว้บ้าง หรือว่าเหลือพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือเท่าไหร่กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับก็เมื่อเกมเปิดมาแล้วคนก็สามารถอัปเดตได้ทันทีนะครับไม่ต้องลบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วนใครที่พื้นที่เต็มนะครับก็อย่าลืมเคลียร์ข้อมูลไว้ด้วยแล้วกันนะครับเมื่อเกมเปิดมาก็จะได้ทำการอัปเดตได้ทันทีนั่นเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารคร่าวๆของ eFootball 2024 นะครับก็ทุกคนคาดหวังอะไรเพิ่มเติมกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็คาดว่าแพ็คแรกที่จะมานะครับในภาพโปรโมทก็คือเป็นแพ็คของ Legendary Manchester United นะครับหรือว่า Epic ของ Man U นั่นเองนะครับ ก็ในภาพนี้นะครับทุกคนมันมีจำนวน 11 นักเตะนะครับแต่ว่าในภาพหน้าปกก็คือนำทัพโดยรุดฟานิเตอรอยนะทุกคนไบรอันร็อบสันนะครับแล้วก็ปีเตอร์ชไมเคิลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คาดว่าน่าจะมีการแจกฟรีต้อนรับ 2024 กันด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับว่ากันว่าเร็วๆนี้ทุกคนหรือว่าภาคของ 2024 นะครับจะมีโหมดใหม่เข้ามาคือโหมดของ Master League ทุกคนโหมดที่ใครหลายคนรอคอยกันนะอันนี้ก็ มีการพูดถึงนะครับว่าคาดว่าจะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของ 2024 นี้นั่นเองนะครับสำหรับ Welcome to Master League หรือว่าโหมดของ Master League นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาทำการอัปเดตกำหนดการให้สั้นๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารของการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 2024 นะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันทุกคนหรือว่าหากมีข่าวสารเพิ่มเติมนะครับจะมาทำการอัปเดตให้ทุกคนทราบกันเหมือนเดิมนะทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.